สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ลุงก็จะมาขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ช่วยกันบอกต่อแนะนำเทมเป้สดของร้าน DCR ค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างหนึ่งนะคะที่น้องๆไปบอกต่อกันนะคะทำให้มีคนอยากจะทดลองทานเทมเป้สดของร้าน DCR Healthy Food กันค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ น้องโอทานอะไรไปแล้วมั่งที่ชอบ
หนูหนูทานผัดฉ่าไปแล้วผัดฉ่าเทมเป้
อ่าชอบไหม วันนี้มีผัดฉาด้วย
แต่หนูยังไม่เคยลองทานไอ้เทมเป้สดๆหนูว่าหนูจะลอง
ต้องลองเอาไหมมี
อ้าวลองลองค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากน้องโอน้องโอ
หนูเห็นหนูเห็นพวกน้องอีฟอะเขาลองกันหนูก็เลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวลองดูบ้าง
ค่ะ อ่ะ น้องอีฟเอาเป็นเป็นเพื่อนกันเหรอคะ
ค่ะ เป็นเพื่อนกันค่ะรู้จักกันโอ้รุ่นน้องค่ะหลายปี
รุ่นเดียวกัน อ๋อ โอเค
น้องอีฟนะคะรุ่นน้องหนูรุ่นพี่
อ่าโอเค ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ค่ะเทมเป้สดของเราค่ะน้องโอ ก็น้องโอไปถึงก็หั่นทานได้เลย
โอ้ทานได้เลยใช่ไหมคะทีนี้เวลาเวลาเก็บรักษาล่ะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ ตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นช่องธรรมดาได้สองสองถึงสามวัน
สองถึงสามวัน
แต่ถ้าฟรีซได้เป็นเดือน
อืม
ผัดฉ่าสอง สามเอาสองเหรอ
สองถึงสามวัน
แนะนำทานอย่างนี้ ทานสดๆไปเลย คือมันสุกแล้วแล้วก็ไปคลุกกับเชื้อราตัวดี
ค่ะ ใช่ค่ะหนูเห็นเมื่อเมื่อวานอ่านอ่านที่ว่าที่คุณหมอ
ค่ะ
ที่ว่าที่เขาออกบอกรายละเอียดไว้ว่าเทมเป้มาจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองมาลองดูค่ะ
อ่ะ นั่นแหละค่ะ ค่ะ มันเพิ่งเพิ่งจะเป็นที่รู้จักในเมืองไทย แต่ว่าคนอินโดเขากินมาเป็นอาหารหลักของประเทศเขาเลยค่ะ
อืม
ค่ะก็น้องโอแนะนำนะคะ น้ำสลัดกับผักสลัดสดๆ โอ้โห แบบทั้งอิ่มทั้งเบาท้องแล้วก็สดชื่นเลย เดี๋ยวเรามาดูการกินของน้องเล้งเลยนะคะ กินแบบนี้เลยค่ะ น้องเล้งชอบมากเลยค่ะ เทมเป้สดกินกับสลัดนะคะ ใครที่อยากจะลองทานเทมเป้ที่อร่อยนะคะ ทักหาพี่ลุงได้เลยค่ะ กดไปที่หน้าโปรไฟล์พี่ลุงจะเห็นลิงก์อยู่นะคะ ก็กดมาคุยกันเลยนะคะ